ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าวันนี้มาในภาคที่พิเศษนะคะเราจะแจก โอ้อีลอนมัสก์มา <laughs> มาได้ยังไงนะคะโอเค วันนี้เราจะแจกประโยคนะคะที่เป็นประโยค ทองคำนะถือว่าวันนี้ Mentology เนี่ยนะคะนำในเรื่องราวข้อมูลนะคะอีกส่วนหนึ่งที่จะให้พวกเราเติบโตในการใช้ ประโยชน์ทองประโยคนะคะประโยคทองคำสำหรับนะคะนำไปดัดแปลงใช้กับชีวิตนะคะคือวันนี้แค่เป็น structure ตัวอย่างนะคะคุณจะต้องเอาไปนะคะ adapt หรือถ้าคุณขี้เกียจ adapt คุณก็นะคะนำประโยคนี้ไปใช้ได้ก็ถือว่าเป็นของสากล คือภาษาเนี่ยมันเป็นของสากลที่บรรพบุรุษเราเนี่ยร่วมกันสร้างภาษาเพื่อที่จะถ่ายทอดเรื่องความรู้สึกให้รุ่นต่อรุ่นและนะคะภาษานี้น่ะนะคะความรู้สึกที่มันเป็นสากลเนี่ยมันจะไปสร้างนะคะในเรื่องราวพลังงานพิเศษร่วมกันระดับโลกนะคะดังนั้นแต่ละประเทศจะมีภาษาท้องถิ่นของตัวเอง คือแต่ละประเทศบางทีก็แยกไม่รู้กี่ภาษาอย่างประเทศไทยภาษาเหนือนะภาษาชาวดอยภาษา เหนือภาษาชาวดอยใช่ไหมภาษากลางภาษาใต้ภาษาอีสานโอ้นะคะนี่ก็คือไปหลากหลายภาษาและแต่ละประเทศก็เป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันคือถ้าแยกภาษาท้องถิ่นนี่โอละพ่อเลยวันนี้นะคะจะแจก21ประโยคเรียกทรัพย์ไร้ขีดจำกัดให้กับคุณนะคะซึ่งที่มา ของเพจที่ให้ คำพูดอันทรงพลังเนี่ยต้องให้เครดิตกับเพจพระเจ้า และก็ Apostrophe S นะคะความสุข Apostrophe S เงินทองนั่นถ้าเกิดใช้คำเป็น and ก็คือพระเจ้า and ความสุข and เงินทองนะคะนี่คือสิ่งที่โลกต้องการแจกของดีๆให้เพื่อนมนุษยชาติเอาไปใช้และที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นนะคะเป็นชาร์ตบางๆตรงเนี้ยเป็นโทที่กำลังจะหยิบยกให้ดูวันก่อนอธิบายนะคะถ้านะคะนี่คือบันไดทอดไปสู่ดวงดาว ถ้านะคะคุณจะต้องใช้พละกำลังด้วยตัวคุณเอง นะพละกำลังด้วยตัวคุณเองคุณจะต้องไต่ตั้งแต่นะคะบันไดขั้นแรก จนไปกว่าถึงดวงดาวนี้ แล้วคุณว่าเหนื่อยไหมนะคะนี่คือคำถาม ส่วนตัวนี้นะคะเป็นคำอธิบายว่าถ้าคุณร่วมกับนะคะจิตใต้สำนึกของคุณ นี่ก็คือตัวอัตตาของคุณนะคะคืออัตตาเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกรับรองเหนื่อยแน่ๆนะคะลำบากกายแน่ๆนะคะและลำบากใจไหมโหมันเหนื่อยกายมันกระทบเรื่องใจแน่นอนนะคะนี่คือตัวอัตตาของคุณอีโก้นะคะทีนี้ตัวอีโก้ไปบวกนะคะตัว subconscious นะคะอันก็เรียกว่า subconsciousness ก็คือจิตใต้สำนึกของคุณนะคะเมื่อตัวอีโก้ร่วมกับจิตใต้สำนึกจะนะคะมีพลังนะคะมีพลังมาอยู่ตรงจุดกึ่งกลางนี้ ส่วนนะคะ ละอีโก้นะคะและก็ละ super ego <laughs> คุณจะมีนะคะสิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่า super power หรือ higher self นะคะจัดสรรในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ อันนี้คือเขายกตัวอย่าง แล้วพี่จี้ชอบชาร์ตนี้มาก อันนี้เนี่ยบ่งบอกได้ถึงการที่คุณจะใช้ชีวิตในระดับที่ไว้วางใจกับสิ่งที่คุณมาอาศัยนะคะอยู่กับโลกใบนี้ อันนี้เป็นเรื่องคำอธิบาย ส่วนนี้จะเป็นเรื่องนะคะซึ่งตอนนี้เรากำลังบรรยายเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของคลื่นสมองของเรานะคลื่นสมองของเรามีทั้งหมดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆอ่ะคือ4คลื่น แต่ยุคนี้สมัยนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์ค้นพบคลื่นสมองที่มันมหัศจรรย์เพิ่มอีก2คลื่นเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ส่วนนี้ก็คือเป็นเรื่องกรวยพลังงาน กรวยอารมณ์มันกลายเป็นกรวยพลังงาน อารมณ์ที่คุณเล่นกับชีวิตคุณนะคะคุณเปิดดนตรีแบบไหนนะคะกรวยพลังงานมันส่งคุณไปอยู่คลื่นพลังงานแบบที่มันมีค่าตัวเลขกำกับของมันนะคะส่วนข้างบนนะคะคุณจะเห็นว่าโหปากอ่าวใหญ่มากเลยนะกรวยปากกรวยเนี่ยใหญ่มาก จะเป็นคลื่น enlightenment เป็นคลื่นที่ไม่ยึดติดโลกเหนือโลกทั้งหมดเลย เป็นคลื่นของบรรดาศาสดาของแต่ละศาสนาเนี่ยเขาใช้กันนะคะโดยเฉพาะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนที่คือตั้งแต่นะคะเข้าสู่ในเรื่องราวเส้นทางของการนะคะตรัสรู้เนี่ยท่านก็ใช้คลื่น enlightenment นะคะคือรู้ทั้งหมดอะนะคะคลื่นเหล่านี้มันมีผลกระทบอะไร แต่ท่านก็เลือกใช้คลื่นสนามพลังงานบนๆเลยนะคะเพื่อที่จะเข้ากันนะคะตรัสรู้สู่พระนิพพานของท่านเอง นี่คือสิ่งที่นะคะนักวิทยาศาสตร์ได้วิเคราะห์ได้มีงานวิจัยและส่งเป็นชาร์ตนี้ กระจายให้คนทั่วโลกต้องรู้ แล้วเรื่องที่คุณไม่ได้เรียนในห้องเรียนไม่เป็นไรนะคะเพราะครูที่เขามาสอนคุณเขาก็ไม่ได้เรียนเรื่องนี้นะคะดังนั้นตัวคุณเองที่ต้องการหลุดพ้น หรือต้องการมีความสุขในชีวิตคุณจะต้องเรียนรู้เรื่องชีวิต เท่านี้เองนะคะเอามาดูค่ะมาดูนะคะอันนี้นะคะใครจะมาดูย้อนหลังแล้วก็ จะไปดูในส่วนของ YouTube ก็เรียนเชิญนะคะเอาเป็นว่าเราจะมาเข้าในส่วน นะคะ สิ่งที่พระเจ้าแอนความสุขแอนเงินทองนะคะที่เป็นเพจเนี่ยเมโทจี้ก็ไปกดไลค์ไปขอบคุณนะคะแล้วก็หยิบมาเป็นคำอธิบายที่นะคะจะเผยแพร่ให้พวกเรามากขึ้นใครที่สนใจแล้วเข้าไปดูในเพจนี้นะคะส่วนที่บันเทิงที่มาเอาหยิบยกมาให้พวกเราเนี่ยเราสามารถไปดัดแปลงเป็นภาษาแบบที่ตัวคุณเองชอบได้ไม่จำเป็นต้องลอกเลียนแบบเป๊ะๆนะคะดังนั้นสำคัญที่สุดนะคะทำความเข้าใจและทำการนะคะ เขาเรียกว่าดัดแปลงให้เป็นในสิ่งที่เราชอบที่สุดเพราะเมื่อไหร่ที่เป็นตัวเรามากที่สุดนั่นแหละมันจะใช้ได้ผลที่สุดนะคะอ่ะ21ประโยคดึงดูดความมั่นคงนะคะมั่งคั่งอย่างไร้ขีดจำกัดเนี่ย ที่จะช่วยเติมเต็มชีวิตนะคะด้วยพรของเงินแบบไม่จำกัดอันนี้เรื่องการเงินโดยตรงนะ พูด21ประโยคแบบเนี้ยทุกเช้าตอนตื่นนอน และพูด21ประโยคนี้ก่อนหลับนะคะก็คือชั่วโมงทองคำเช้านะคะตอนตื่นนอนและก่อนนอนนี่มันสุดยอดมากพูด21ประโยคนี้ระหว่างวันพูดบ่อยๆในทุกเวลาที่คุณปรารถนาจะพูดนะคะประโยคแรกฉันมีความสุข และขอบคุณมากที่เงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายนี่คือประโยคแรกชอบไหม ถ้าชอบจะเติมอะไรบ้างนะคะไปเติมเอาเองโอเคไหม2นะคะ ความสัมพันธ์ของฉันกับเงินดีขึ้นทุกวันเนี่ยฉันเยี่ยมเลยเข้าใจไหมคะ3ฉันรักการดึงดูดเงิน คุณจะต่อเติมอะไรไหมโอเค4ฉันมีเงินมากกว่าที่เคยใช้อ้าวก็เป็นประโยคดีนะคะ5เงินหล่นลงบนตักของฉันด้วยวิธีอัศจรรย์โอ้แม่เจ้ามีวิธีนี้ด้วย <laughs> อันนี้เป็นโทจี้ก็เพิ่งอ่านครั้งแรกพร้อมกับเราเลยนะ6นะคะฉันมีเงินในบัญชีมากทุกวัน อันนี้เป็นโทจี้ก็ชอบอ่ะนะเลิศ <coughs> มาดู6แล้วนะ มาดูนะคะ เอา7ไปไหนอ่ะ เอามาครบไหม <laughs> เอามาครบไหมเนี่ยนะโอเค เดี๋ยวเปิดก่อนนะคะสักครู่ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะวัยรุ่นใจร้อนนั่นแล้วอะโอเค7นะคะ7เงินทำให้ฉันมีชีวิตที่ฉันต้องการเห็นไหม เราต้องรักเงินนะโอเค8ฉันสนุกกับการได้รับเงิน9ฉันรักวิธีง่ายๆที่ทำให้ฉันได้รับเงิน อันนี้เป็นคีย์ทั้งหมดเลยนะคนนะคะต้องไปขอบคุณนะคะขอบคุณพระเจ้าแห่งความสุขและเงินทองจริงๆนะคะ เอาไปใช้เถอะนะคะเอาไปใช้เถอะบอกแล้วนะคะเพจนี้เปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะดังนั้นภาษาที่จะใช้สื่อสารกับเงินและสื่อสารกับนะคะจิตใต้สำนึกคุณต้องชัดเจนและประโยคพวกนี้มันจะประกอบไปด้วยนะคะ ฉันคือตัวคุณเองที่เป็นประธานแล้วนะคะเป็นประโยคปัจจุบันจะเหมือนคือได้รับแล้วนี่คือเคล็ดลับนะคะนี่คือตัวอย่างและ21ประโยคนี้เป็นประโยคที่บอกเลยว่าประโยคทองคำนะคะเมื่อสักครู่นี้ประโยคที่8นะประโยคที่9หรือว่าประโยคที่9ไปแล้วไม่เป็นไรประโยคที่9ฉันรักวิธีง่ายๆที่ทำให้ฉันได้รับเงินอีกสักรอบก็ไม่เป็นไรประโยคที่10ฉันมีความสุขแข็งแรงและร่ำรวย ประโยคที่11นะคะฉันสามารถจ่ายได้นะคะทุกอย่างที่ฉันต้องการคิดดูเนี่ยมันฟินแค่ไหนอยากได้อะไรจ่ายได้จ่ายได้อะนะคะ12ฉันเป็นผู้จัดการเงินที่ดี คุณจะต้องรู้ว่าคุณน่ะได้เงินมาแล้วจะต้องจัดการเงินยังไงบริหารเงินยังไงให้เงินงอกเงยนะเท่ากับคุณน่ะเป็น CEO ของเงินและถ้าคุณเป็น CEO ของเงินคุณผลิตเงินเพิ่มพูนได้ขึ้นคุณสามารถนะคะสร้างเงินให้เป็นเขาเรียกว่าเติบโตได้อีกเงินจะชอบคุณมากนะคะ13ฉันเชื่อว่าฉันมีเงินมากมายเงินทุกบาทที่ฉันใช้ไปจะกลับมาหาฉันแบบทวีคูณ นี่คุณต้องเข้าใจนะคะว่าการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยคุณกำลังเอาไปสนับสนุนเศรษฐกิจโลกและคุณไปสนับสนุนผู้ที่นะคะขยันทำมาหากิน เขาสร้างโน่นสร้างนั่นสร้างนี่เขาใช้น้ำพักน้ำแรงความรักเอาใจใส่ในการประกอบนะคะสินค้าแต่อยากให้คุณใช้เขาก็ต้องการได้เงินจากคุณนะคะเอาไป เป็นต้นทุนเมื่อหักจากต้นทุนเสร็จเขาก็เหลือกำไรกำไรนั่นแหละเอาไปเลี้ยงชีพเขาเขาเอาไปเลี้ยงครอบครัวเขา และก็ไปเกื้อกูลคนที่เขารักคุณได้บุญด้วยโอเคไหมอ่ะ14ฉันชอบมีรายได้หลายๆทาง คุณจะได้ปลดล็อกนะคะแทนที่จะมีรายได้ทางเดียวคุณจะได้นะคะสั่งสมองคุณบอกนะคะจิตใต้สำนึกคุณส่งนะคะแรงบันดาลใจให้คุณมีเงินมากมายหลายทางนะ15ฉันคู่ควรได้รับรางวัลในเรื่องเงิน เพราะคุณเป็นคนดีเป็นคนสวยเป็นคนกตัญญูนะคะเป็นคนมีความรักเป็นความเมตตาเป็นผู้ให้นะคะดังนั้นคุณจึงสมควรที่จะได้รับเงินทุกๆทางหลายทาง และฉันคู่ควรได้รับรางวัลในเรื่องเงินนะคะเมื่อซ้ำกันใช่ไหม16รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง17ฉันขอบคุณสำหรับเงินที่ฉันมีอยู่แล้ว และเงินที่กำลังมาถึงฉันในตอนนี้นี่คือการสำนึกรู้คุณนะคะรู้คุณค่าเงินที่เข้ามาในชีวิตและรู้คุณค่าเงินที่มีอยู่ตอนนี้และเมื่อคุณออกจากใจ นะคะของคุณด้วยการสำนึกรู้คุณอย่างจริงใจ การสั่นสะเทือนความรู้สึกอย่างจริงใจที่คุณนะคะได้กระทำต่อเงินของคุณมันจะทำให้นะคะเกิดคลื่นการสั่นสะเทือนเรื่องสภาวะการเงินของคุณขยายตัวและจะไปดึงดูดเรื่องเงินที่เข้ามาหาคุณมากขึ้นนะคะส่วนนะ17ชั้น17ขอบคุณแล้วเนาะ18ชั้นนะคะมันง่ายมากนะคะที่จะทำเงินนะมันก็คือฉันทำเงินได้ง่ายมากๆนะแล้วก็19ฉันมีเงินมากมายเกินพอเหลือกินเหลือใช้เกิดคุณเอาไปต่อได้นะคะ20ฉันมีอำนาจตัดสินใจทางการเงินโอ้แม่เจ้าเด็ดเดี่ยวมาก CEO นะคะดังนั้นคุณมีเงินมา คุณเอาไปทำอะไร ตัดสินใจเอาไปต่อยอดเงินอย่างไรนะคะอาทิเช่นเอาลงทุนนะคะพันธบัตรไหมลงทุนนะคะกับออมสินไหมหรือคุณเล่นหุ้นคุณก็นะคะเอาไปบริหารการลงทุนในหุ้นนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นหุ้น Forex หรืออะไรต่างๆที่คุณถนัดนะคะหรือคุณจะเอาไปเปิด 7-Eleven นะเดี๋ยวนี้ 7-Eleven เนี่ยนะคะเปิดตั้งแต่หลังโควิด ไม่มีแล้วนะไม่ล็อกบ้านล็อกเมืองแล้วก็คงไม่มีสาขาไหนที่ต้องปิดนะคะก่อนหน้านี้นะคะเจอในสภาวะของปิดนะคะเมืองตอนโควิดมาหลายๆเซเว่นก็ปิดตัวไม่น้อยทีเดียวนะคะแต่ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นฟูละโอเคไหม มาข้อที่21ฉันมีพลังนะคะมีพลังงานสอดคล้องกับพลังงานแห่งความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ชัดเจนนะคะนะชัดเจนมันทอยที่ยังไม่ต่อเติมอะไรมากนะคะเดี๋ยวจนหมดในเรื่องของ ประโยคที่เขาให้นะ การพูดนะคะการพูดคำยืนยัน21ประโยคเนี้ยเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมมากในการควบคุมพลังงานนะคะพลังแห่งการกดแรงดึงดูดเพื่อส่งเสริมให้เราได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ต้องการ เมื่อพูดคำยืนยันเหล่านี้ซ้ำๆบ่อยๆมันจะเกิดการเป็นการประทับประทาบลงในจิตใต้สำนึกคุณ เปลี่ยนความเชื่อ ให้นะคะตัวคุณใหม่และสามารถเปลี่ยนพลังงานในการสั่นสะเทือนให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยค่ะนะคะเปลี่ยนคลื่นพลังงานจากนะคะข้างล่างเนี่ยนะคะที่มีความไม่มั่นอกมั่นใจ นะคะความกลัวนะคะความโกรธอะไรต่างๆที่คุณข้องหมองใจเรื่องการเงินเมื่อคุณพูดประโยค21นะคะประโยคที่มันทอจี้หยิบยกมาให้คุณตรงนี้นะคะคุณพูดอยู่เรื่อยๆบ่อยๆมันจะเป็นการยกนะคะคลื่นพลังงานของคุณขึ้นมาอย่างต่ำก็สีเขียวและเมื่อคุณมั่นใจมันขึ้นมันก็จะไต่ลำดับคลื่นพลังงานตรงนี้และ กระแสของเงินอ่ะมันจะไหลวนนะคะตั้งแต่คลื่นสีเขียวขึ้นมาโอเคไหมนี่คือเป็นเรื่องราวตำแหน่งที่อยู่ของคลื่นพลังงานของเงินที่ดีๆและ นะคะ เขาเรียกว่าพาหนะที่จะพาคุณไต่ลำดับในเรื่องของพลังงานขึ้นมาในสู่พลังงานสูงๆก็ด้วยการใช้ภาษาดีๆภาษาพลังบวกทำให้คุณมีความเชื่อมั่นเชื่อใจอบอุ่นใจและวางใจมันจะจึงทำให้เป็นนะคะคลื่นพลังงานสูงๆจากการที่คุณหมั่นพูดหมั่นท่องและหมั่นนะคะในการที่จะนะคะ นำภาษาดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณเองและนี่มันเป็นเรื่องวิธีการอัตโนมัติและมันเป็นวิทยาศาสตร์นะคะใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ก็เท่านั้นเองนะคะก็เท่านั้นเองแต่ที่สำคัญนะคุณรู้แล้วว่านี่คือนะคะอีกหนึ่งวิธีการที่คนทั่วโลกก็ใช้กันไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นนะคนทั่วโลกก็ใช้กันนะคะในเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องเนี่ยโทจี้ก็เอาใช้ภาษาอังกฤษนะคะของชาวต่างชาติที่ใช้เกี่ยวกับ affirmation มานะคะมาทำให้เป็นตัวอย่างเอาหยิบยกตัวอย่างของคนที่ตื่นรู้ทั่วโลกเนี่ยแล้วเขาขับเคลื่อนพลังงานด้วยภาษาพลังบวกเยอะแยะมากมายนะคะลองไปใช้ดูเนาะลองไปใช้ดูแล้วเขามีลงท้ายนิดนึงค่ะ <coughs> ต้องยุติความคิดเชิงลบ ต้องยุติพลังงานลบให้ได้นะคะการให้ความสำคัญนะคะกับการใช้ affirmation นะคะในด้านบวกเนี่ยจะช่วยให้มีสมาธิอยู่กับผลลัพธ์ที่ต้องการและที่แน่ๆเลยปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ปฏิบัติทุกๆคนอันนี้คือนะคะในส่วนของเพจพระเจ้าแอนความสุขแอนเงินทองเขา confirm แล้วมันโทจี้ก็ confirm กับพวกเราอีกนะคะอีกนิดหนึ่งนะว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะคะที่คุณปรารถนาและต้องการและคุณไม่ลงมือทำมันไม่มีอะไรเกิดผลปรากฏให้กับคุณได้ยกเว้นคุณจะต้องเอาสิ่งละอันพละน้อยนะคะเอาไป ประกอบเรียงร้อยเป็นพลังงานและเป็นชีวิตใหม่ของคุณเองและเมื่อไหร่ที่คุณเชื่อมั่นเชื่อใจแล้วเราก็นะคะสิทธิ์ในการที่คุณจะถูกนะคะยกระดับขึ้นมาสู่ดวงดาวมันก็เป็นเรื่องราวของง่ายแค่พลิกฝ่ามือขอให้ทุกคนโชคดีนะคะประสบความสำเร็จและมีความสุขมากๆเปลี่ยนแปลงชีวิตมันก็ง่ายดีกว่าจมกองทุกข์อยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะทุกข์เพียงแค่1นาทีมันก็กัดหนองไปอีกมากมายเพราะเมื่อไหร่ที่ความทุกข์มันเกาะกุมใจคุณมันไม่ได้เกาะแค่ปัจจุบันค่ะมันจะกัดกินชีวิตคุณในอนาคตเพราะวันนี้คุณจมอยู่กับกองทุกข์กดแรงดูดก็ไปดึงเรื่องราวความทุกข์มารอให้คุณในนะคะชั่วโมงต่อไปในวันต่อไปและอนาคตของคุณ ตัดไปดีกว่าค่ะตัดให้ขาดชับชับชับและถ้าคุณตัดนะคะถอนรากถอนโคนในความทุกข์ไปหาในสิ่งที่มันจะทำให้จิตคุณเกาะในเรื่องราวดีๆอย่างน้อยประโยค21นะคะประโยคทองคำเมื่อสักครู่เนี่ยคุณหยิบแค่เพียง1ประโยคแต่พูดให้ท่องจำนะคะท่องจำในวันละ1ประโยค21วันก็21ประโยคดีกว่าปล่อยให้จิตคุณนะคะไหลลงไปสู่นะคะกระบวนการความทุกข์แล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะด้วยรักและปรารถนาดีขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ